สวัสดีครับทุกคนพบอาเธอร์วิถีผู้กล้านะครับ หัวข้อที่ผมจะพูดในวันนี้ให้ชื่อว่าคำพูดเปลี่ยนชีวิตได้ ผมทำธุรกิจมายาวนานนะครับ30 กว่าปีนี่ ให้ ความสำคัญกับการใช้คำพูดมากเลยนะครับ เพราะว่า ได้ยินได้ฟัง คนสำเร็จ พูดก็จะใช้คำพูดแบบนี้ และได้ยินได้ฟังคนที่ล้มเหลวพูดเขาใช้คำพูดแบบนี้ นะครับ มันใช้คำพูดต่างกันเลยนะสองคนนี้นะครับ คนล้มเหลวก็มักจะมีคำพูด หลายคำนะครับที่พวกเราได้ยินประจำลองสังเกตดูนะครับว่าเขาพูดว่าอย่างไรนะครับ เช่น คำว่ายาก นะครับ มันดีอยู่ งานเนี้ย ธุรกิจเนี้ยมันยากนะ <laughs> ไหมครับ ทำไปก็ ใช้คำนี้ไป มันดีอยู่แต่มันยากนะ ไหมครับเขาเรียกว่า ทำด้วย ทัศนคติลบๆส่วนใหญ่ก็ไปไม่ถึงดวงดาวครับ เห็นไหมครับคำพูดนี้มีอิทธิพลมากเลยครับ ไม่ควรใช้คำพูดพวกนี้นะครับ คำว่ายาก คำว่าเบื่อไหมครับนานๆพูดทีไม่เป็นไรครับถ้าพูดบ่อยๆคำพูดนี้มันบั่นทอนพลัง บั่นทอนพลังเราลงไปเรื่อยๆนะครับในสุดเราไม่อยากทำสิ่งนี้แล้ว นะครับ คำพูดที่ว่าเหนื่อยนะครับเช่นกันครับ นานๆพูดก็ไม่เป็นไรครับถ้าพูดบ่อยๆนะครับเป็นคำพูดที่ ลดพลังของเรา ลงเรื่อยๆนะครับเราก็จะกลายเป็นคนที่ ไม่มีพลังไม่มีชีวิตชีวา ไม่กระตือรือร้น นะครับ คำว่า ขี้เกียจ นะครับ คำว่าทำไม่ได้ อันนี้ร้ายเลยนะครับคำว่าทำไม่ได้ ก็ปิดโอกาสตัวเอง นะครับแทนที่เราจะ ลองทำดูให้โอกาสตัวเองได้ลองทำดูซิว่ามันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน อย่างน้อยก็ หาประสบการณ์อย่างน้อยก็ เพิ่มบทเรียนในชีวิตถูกไหมครับ นี่เป็นคำพูดที่ไม่ควรใช้ กับ ตัวเราเองในชีวิตประจำวันนะครับคำพูดว่ายาก คำพูดว่าขี้เกียจคำพูดว่าเหนื่อย คำพูดว่าเบื่อคำพูดว่าทำไม่ได้ เป็นคำพูดที่ต้องห้ามนะครับสำหรับคนที่ต้องการความสำเร็จในชีวิตนะครับ แล้วเราจะใช้คำไหนดีล่ะครับ ก็คำพูดที่สร้างพลังไงครับ คนเรามันต้องมีพลังในการต่อสู้นะครับ เพราะว่าชีวิตเราหรืองานการอะไรก็แล้วแต่มันจะต้องมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาทดสอบเสมอนะครับ เวลาเราไปเจอนะครับ ถ้าเป็นงานขายนะครับ มันก็จะเจอคนซื้อคนไม่ซื้อใช่ไหมครับ มันก็จะเจอเป็นประจำนะครับ ถ้าไปเจอแล้วมีคนซื้ออยู่ตลอดเวลา <laughs> อันนี้มันเป็นไงครับ <laughs> มันเป็น <laughs> สิ่งผิดปกติแล้วครับ ใช่ไหมแต่คนก็ไม่ยอมรับนะครับ เจอคนไม่ซื้อ เจอคนไม่เอา เจอคนไม่ตอบรับ ก็รู้สึกโลกนี้มันเป็นไปไม่ได้ <laughs> งานนี้ธุรกิจนี้มันไปไม่รอด ซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องธรรมดา ธรรมชาติของธุรกิจ ธรรมชาติของงานนะครับ เราก็เปลี่ยนคำพูดครับ เปลี่ยนคำพูด เช่น แทนที่เราจะพูดว่าเจอปัญหาเจออุปสรรคมากมาย เราก็เปลี่ยนเป็นคำว่ามันท้าทายดีนะ มันคือสิ่งท้าทาย เห็นไหมครับ เราจะรู้สึกมีพลังขึ้นทันทีว่ามันเป็นสิ่งท้าทาย มันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เราทำไม่ได้ มันเป็นสิ่งท้าทายสำหรับการใช้ความสามารถศักยภาพของตัวเราเองนะครับ การใช้คำอย่างนี้ก็ทำให้เรามีพลังขึ้นทันทีนะครับคำว่าสู้ต่อ next นะครับ รายต่อไป สู้ต่อไป สู้เว้ยคำพวกนี้นะครับ น่าใช้ทั้งนั้นเลย ควรใช้ทั้งนั้นเลยนะครับคำว่าทำได้คำว่าเป็นไปได้นะครับ มันเป็นคำพูดที่ทรงพลัง เป็นคำพูดที่เปลี่ยนชีวิตเราเลยนะครับ เราต้องทบทวนตัวเองเสมอว่าเราใช้คำพูดทางบวกหรือทางลบคำพูดที่สร้างพลังหรือคำพูดที่ลดพลังนะครับคำพูดมีสองทางนะครับคำพูดที่ลดพลังคำพูดที่เพิ่มพลังนี่คือคำพูดที่เพิ่มพลังที่เราจะใช้กันในชีวิตประจำวันนะครับคำว่าฉันทำได้คำว่าเป็นไปได้คำว่าสู้เว้ยคำว่าเอาใหม่สู้ต่อเห็นไหมครับ สามารถคำเหล่านี้ครับทำให้เรามีพลังที่จะต่อสู้กับสิ่งท้าทายที่เกิดขึ้นในชีวิตการงานของเราในทุกๆวันนะครับ หวังว่าเราจะใช้คำพูดเหล่านี้กับตัวเองเป็นประจำกับคนอื่นคนรอบข้างด้วยนะครับทำให้เรามีพลังคนรอบข้างมีพลังเอาใหม่ครับ ให้โอกาสตัวเอง ลองดูครับ ลองทำดู ลองเปลี่ยนคำพูดดู เปลี่ยนคำพูดที่มันสร้างพลังให้กับตัวเองครับ ทุกคนทำได้ครับ สวัสดีครับ